หนูจะกินนมแม่แม่เอานมออกมา หนูต้องกินนมแม่ตลอดเวลาค่ะ
ลูกลงลูก
แม่
หนูว่าเราห่างสักพักเถอะค่ะหนูว่าเราเข้ากันไม่ได้อะ
แกพูดอย่างนั้นได้ไงเข้ากันไม่ได้ป๋าใหญ่ขึ้นเหรอป๋าใหญ่ขึ้นเหรอมันคับเหรอ
มันไม่ใช่เข้าอย่างนั้นป่าเป็นแบบว่า
เข้ากันได้ยังไง
แบบเรื่องนิสัยตัวตนอะไรเราเข้ากันไม่ได้อะป๋า
ทำไมแกนเพิ่งมาพูดตอนนี้
ทำไมคะ
อ่าคิดไม่ถึงเลยที่นัดแกนมาวันนี้กะว่าจะพาแกนไปถอย ไอโฟน สิบสามสักเครื่องหนึ่งนะเนี่ย
อืม ใครบอกแล้วคะว่าจะเข้ากันไม่ได้จริงๆเราถ้าเราลองปรับลองจูนกันอีกสักนิดเนี่ย
นั่นน่ะสิ
รับรองว่าเราก็ต้องเข้ากันได้เนาะจริงๆเราก็เคยเข้ากันมาแล้วเนาะ <laughs>
ก็ใช่อ่ะสิ บางครั้งแกนก็ต้องช่วยป๋าหน่อยขยับขยับเข้ามาเดี๋ยวก็เข้าได้
แหมหนูก็พูดไม่งั้นเลยค่ะว่าจะไปกันไม่ได้
วันนี้เปิดอกคุยกันมีอะไรติดขัดบอกป๋า
หนูมีลูกแล้วค่ะ
ลูกอะไร
ลูกติด
โถ่เอ้ยแกนแค่ลูกติดป๋ารับได้แต่ที่สำคัญน่ะอย่ามีลูกกระเดือกกับลูกอัณฑะมาแล้วกัน
งั้นหนูเรียกลูกๆออกมาเลยนะคะ
ไปเรียกลูกๆมาเลย
ลูกๆจ้ามาเลยจ้า นี่ค่ะลูกๆหนูนะคะเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักทีละคนนะคะ
เออคนนี้ใคร
น้องแจ็คค่ะคนนี้คนกลางค่ะอันนี้
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
ชื่ออาไทยค่ะเป็นเด็กดีน่ารักสุภาพ
แล้วแล้วนี่
ส่วนอีเฮียนี่เนี่ย
นะ คนนี้นะ
น้องรงชื่อน้องรงค่ะ
งูมันเป็นของเจ้าของครับ
ใช่เข้าที่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเป็นของเจ้าของครับ
คนนี้คนโตคนกลางและคนเล็ก
ใช่ค่ะ
เออไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนี้
อันนี้คือ my sister
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นน้อง
เป็นน้องของแกลน
แล้วหนูชื่ออะไรคะ
กลาน
อ๋อกิ่งก้าน
ก้านโลกนี่แหละค่ะ
น้าอุ้มน้อง
ฮะ
อุ้มน้อง
น้องอ่า
อุ้ม
อุ้มอุ้มอย่างนี้เนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาถือไว้ให้น้องหน่อยถือไว้ให้น้องหน่อยถือไว้ให้น้อง
ทำไมกูต้องถืออ่ะ
อุ้ย
แจ็คอย่ามาพูดอีกกับพ่อใหม่ลูก
ถ้ามึงอยากกูเรียกพ่อนะมีกูหมื่นหนึ่งไหม
แสนหนึ่งก็โอนให้ได้ตอนนี้เลยนะลูก
พ่อพ่อพ่อ ผมเรียกพ่อเลยครับ รักพ่อนะครับ
แต่ต้องรักด้วยความจริงใจอย่ารักด้วยเงิน
อะไรอะไรลูกลงอะไรลูก
โอ้ยหิวนมครับออกมาดิ
อ้าว
จะกินนมนะ
เอานม
แม่
เอานมให้
หนูจะกินนมแม่แม่เอานมออกมา หนูต้องกินนมแม่ตลอดเวลาค่ะ
ลูกลงลูก
แม่
แม่ไม่มีน้ำนมแล้วลูกแม่แก่แล้วลูก
ไอ้งี้ว่านมแม่หมดไม่เป็นไรหนูอ่ะดุงดุงเล่นก็ได้ เป็นแบบจุกปลอมอ่ะจุกปลอมดุงแล้วพอดุงดุงแล้วหนูก็หลับเลย
เอางี้งี้แม่เขายุ่งยุ่งอยู่นู่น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 นี่นี่นี่นมพี่
ฮะ ฮะ ไหนอ่ะไม่ใช่หมวยอ่ะ
ไปซี่เขาดูได้
โอ้ยป้ามันนมเหี่ยวแล้ว
เฮ้ยเอาตังค์มาดิพ่อ
เฮ้ยอารมณ์ไหนเนี่ย
ไม่รู้หรอกต้องขึ้นน่ะ
ไม่เอาอย่าทะเลาะกันอย่า
โอ
พ่อเอาตังค์มาให้ผม้
ทะเลาะกัน
ยหิวนม
เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน
พ่อเอาตังค์มาตังค์ให้ผมพ่อ
อ่ะเอานมให้หนูดู
เฮ้ย
ตังค์มา
เดี๋ยวไม่
เอาให้หนูก่อน
ลูกทุกคน
หนูจะกิน
เฮ้ย
พ่อ
นม
เอาเงินมาให้หนูก่อนค่ะ
อ้าว
ก่อนจะเอาเงินให้ลูกๆเอาเงินมาให้หนูก่อนค่ะป๋า
เอาเงิน เอาเงินละเอาอะไร
ป๋า
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเงินอะไร
เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ
มึงร้องทำไม มึงร้องทำไม
เอาหนี ตามหนีเลย
มึงเห็นกูเป็นอะไรมึงเห็นกูเป็นกูเป็นกูเป็น ฮะไอ้ไอ้เด็กเหี้ย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.